กดไลค์คลิปนี้ขอให้ปลูกได้เจ้าโทแมงโก้ใครกดแล้วคอมเมนต์เลยครับ ในรอบนี้มีอัปเดตสภาพอากาศใหม่เข้ามาที่จะเปลี่ยนทุก 3 ชั่วโมงนั่นเองครับ และสภาพอากาศใหม่จะส่งผลต่อพืชในการปลูกด้วยเช่นกัน ให้มีการพันธุ์ในรูปแบบใหม่สำหรับสายปั้นสถานะและก็ปั้นผลบอกเลยว่าอัปเดตนี้น่าจะชอบกันนะครับผมซึ่งเป้าหมายของเราในวันนี้เลยก็คือการตามหาเหล่าพืชกลายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นเองครับผมคุณดูฮะและก็ภารกิจในการปั้นผลใหญ่ เราจะได้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับเอาล่ะได้เวลาในการซื้อรัวๆนะครับผมคุณดูครับ เวลาที่เรารอคอยมานานก็คือ โอ้ pre-stock เองเพราะว่าเรามีเป้าหมายใหญ่เป้าหมายหนึ่งก็คือ การตามหาในส่วนของ ปั้นผลสายฟ้าต่อนั่นเองครับผมอีกอย่างหนึ่งคือ star fruit มันมาด้วยนะครับผมนานๆทีผลนี้จะมาเพราะงั้นแล้วเราก็ต้องรีบซื้อนะครับผมแล้วก็ restock เยอะๆเองครับผมไม่งั้นแล้วก็มันจะพลาดโอกาสง่ายๆเลยก็คือต้องรอตอนอบิวอย่างเดียวนะครับผมบางทีอบิวก็ถึงขายแค่เลมอนนะครับผม star fruit ก็บางทีก็มีเหมือนกันนะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแวะซื้อสักแป๊บนะครับผมโอเค เหลือประมาณ 20 กว่าวินะครับผม23 22 วิทันเพราะว่าคุณดูครับ ไม่น่าทันรอบต่อไป 17 วิทันผมว่าทัน ซื้อหมดแล้วกันนะ เรียบร้อยมา โอ้ย ฝนตกด้วยว่ะปลูกตอนนี้น่าจะดีนะครับผม แต่ประเด็นก็คือเราต้องไปถ่ายคลิปเกมอื่นต่อนะครับผม ที่ได้มาทั้งหมดก็ราวๆอย่างละประมาณ 14 นะครับผมคนดู ได้ไหมประมาณ 14 แล้วก็ได้ star fruit มา 13 อ้าวถ้ามา 13 วาคิงเลมอน 14 นะครับผม ไปครับไปถ่ายเกมอื่นแป๊บเดี๋ยวเราจะกลับมาทำการปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ดูฮะไป let's go เอาเราเองครับผมตอนนี้ก็เหลือเวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับผมอะชั่วโมง10นาทีก็ รอฝนตกเพื่อทำ electric กันเองครับผมก็ดูฮะก็จากที่เราทำการรวบรวมเมล็ดมาก็หวังว่าจะได้นะครับผมก็ <coughs> เรามีระดับ secret เยอะนะครับผมก็ที่ซื้อมาก็ระดับ secret ก็อย่างละ 14 อันนะครับผมก็ครบเลยประมาณ 5 นะครับผม6เมล็ดนะครับผมประมาณนี้ แต่ว่า star fruit เรามี 13 ซึ่งก็แต่มันน้อยจังวะงงเหมือนกันนะก็เราจะคาดหวังให้ได้นีออนหรือว่า ruby ก็น่าจะยากนะครับผมเพราะงั้นแล้ว โอกาสที่ไม่ได้สูงมากกว่าก็แน่นอนครับคุณดูครับก็ต้องแบบว่ามันติดสภาพอากาศเนาะเช่น frozen เอยหรือว่า electric แต่ผมอยากได้ electric นะคุณดูฮะมันสวยดีนะครับผมแต่อันดับแรกต้องขอเคลียร์ฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้ปลูกกันหลายต้นเนาะอันนี้40,000นะครับผม มันเป็นโกมันก็40,000เองคุณดูครับสูงสุดของเราคือ150,000ครับผมคนอื่น4-5 แสนเป็นไปได้ไงวะแปลว่าต้องหาต้นใหญ่กว่านี้จริงๆมันสามารถรับซื้อได้แต่ว่าผมไม่อยากจะไปซื้อเพราะว่า มันเสี่ยงพวกแบบตัวดงตัว dupe นะครับผมอันตรายมากผมก็เลยว่า เราลองปลูกเองดีกว่าน่าจะ work กว่าอู้แครอทตอนนี้ก็120,000นะครับผมที่เราทำการฟาร์มเวลไว้นั่นเองฮะ โห mango 37,000ยังน้อยอยู่นะครับผมก็ดูเอาเป็นว่าเดี๋ยวชั่วโมง 14 นาทีนี้เดี๋ยวเรารอกันแล้วกันนะครับผมปา let's go ตอนนี้เวลาเกือบตี 1นะครับผมคุณดูฮะซึ่งงงเหมือนกันฮะไอหลอดอุณหภูมิไอหลอด กิจกรรมอีเวนต์มันหายไปไหนก็ไม่รู้ครับคุณดู อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหใหญ่มากครับคนดู มันทำเงินไม่เยอะหรอกนะคนดูใช่ไหมไอตัวเสียมนะครับ แต่ว่ามันก็ตัวใหญ่มันก็เท่นะคนดูใช่ไหมมันเท่นะครับผมมันหายไปนะครับผมงั้นขอเดาว่าน่าจะตีหนึ่งก็จะครบ3 ชั่วโมงใช่ไหมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอตีหนึ่งแล้วกันนะว่ามันจะมาหรือเปล่าสำหรับอีเวนต์ภูมิอากาศนะครับผมใครมานี่ว่าไงว่ามีจุงแมวมาด้วยน่ารักมาก <laughs> มีจุงแมวมาด้วยว่ะน่ารักชะมัดโอ้ยเห็นผสมมาคนดูครับ350,000ได้ diamond บวก ruby นะครับผม5โอเคตอนนี้เหมือนน้ำแข็งจะมานะครับผม ถ้าเกิดผสมมันจะโหดขึ้นไหมน้ำแข็งจะมาแต่ว่าเรารอนั่นอยู่คนดูครับเรารอสายฟ้า เอาไงดีวะคนดูครับขอดูก่อนว่ามันยังไงนะน้ำแข็งน่าจะคูณมากกว่าสายฟ้านะครับผมคนดูฮะแต่เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าคิดว่าตอนนี้ก็เวล6 80,000นะครับผมเกือบแสนแล้ว แต่ว่าพอไปเวล10น่าจะถึงแสนอยู่นะครับผม ถ้าเป็น electric สายฟ้ามันคูณแค่2นะครับผมแต่ว่า frozen มันคูณ4นั่นเองฮะมันคูณ4บวกติดตันด้วยนะครับผมคนดูซึ่ง มันโอกาส 15% นะครับผมแต่ว่าติด foggy มันคูณ2นะครับผมโอกาสมันเป็นโชคคนดูฮะ มันติดจากอะไรวะคนดู foggy ส่วนนี้ติดจากสถานะลาวานะครับผมต้องติดตอนภูเขาไฟระเบิดนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้รอบนี้มันจะเวียนมาหรือเปล่าอะไรฮะแต่ทั่วมันคูณ2หมดเลยนะถ้าเกิดทำ frozen อะคุ้มแน่นอนครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยอยากได้ดีนะครับผมคนดูครับมันไม่ค่อยสวยนั่นเองฮะ แต่เราเอาผสมได้นี่หนาคนดูครับลองดูแล้วกันนะเอาละโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำการลองกันเลยครับผมซึ่ง รอบนี้เราปลูกแค่แครอทนะครับผมคนดูเดี๋ยวค่อยลองผสมดูนะฮะระหว่าง glow กับ frozen มาผสมกันได้ใช่ไหม คิดว่าได้ครับผมลองดูมาติดไหมติดแค่อันเดียวครับอุ้ย28,000ปกติแล้วประมาณหลักพันอุ้ยคูณ4เยอะนะครับผมคนดูครับเยอะใช้ได้นะ28,000ถือว่าได้นี้ก็หวังว่าของไฟระเบิดจะมานะครับผมคนดูว่าจะได้ลองดูด้วยแล้วก็เจ้า foggy นี้ไม่ได้มาจากโชคไม่รู้ว่ามันได้ยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าต้องปลูกตอนไหนนะส่วนลาวาก็ประมาณนี้ครับผมคนดูไม่รู้ว่าอันนี้จะมาหรือเปล่านะครับผมก็หวังว่าจะมานะป๊าบทีนี้เดี๋ยวเรารอแล้วกันนะครับผมโอเคส่วนที่เหลือก็ขายครับผมขายทิ้งตอนนี้ก็เวลาตี 4นะครับผมเหมือนพยากรณ์อากาศรอบหน้าก็ จะเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะครับผมคนดูครับงั้นแปลว่าเรานอนได้ค่อยตื่นมาตอนเที่ยงแล้วกันเพราะว่ามันมีไอเบิวอยู่นะครับผม ตอนเที่ยงสภาพอากาศน่าจะมาครบนะครับผมก็ดูเดี๋ยวรอตอนเที่ยงกันแล้วกันนะระหว่างนั้นก็ปลูกเพิ่มแล้วกันอีกอย่างหนึ่งคือกะจะมาลอง test ผสม mutate ด้วยนะครับผมหากเป็น mutate กลายพันธุ์แล้วก็อาจจะแบบเพิ่ม damage ได้เยอะก็ได้ถ้าเกิดเป็นต้นเล็กนะครับผมเพราะว่าต้นใหญ่มันก็โหดอยู่แล้วนะ ก็ถ้าเกิดต้นใหญ่ติดกลายพันธุ์ก็ดีเหมือนกันมาครับผมลองดูซิว่าจะติด frozen ทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้ ติดแค่2นะครับผมเรียกแค่เป็นผลเล็กหมดเลยด้วย my god อันนี้มันเกลือมากๆเกลือจัดเราจะมาลองทำการใส่นะครับผมเป็นทองแล้วก็เป็น frozen ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับผม เงาลายแล้วก็เป็น frozen นะครับผมเรียบร้อยทีนี้แล้วก็ทำการใส่ EP ไปด้วยนะไม่รู้ว่ามีสูตรหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมไปครับขออนุญาตทำการกดเลยละกัน โอเค ดูซิว่ามันอ๋อต้องรอครับผมคุณดูครับไปไม่นานครับประมาณ3 นาทีเอาล่ะขอทำการดูแป๊บว่าได้ประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ โอเค หายไปไหนอ่ะ อ้าวอ๋อเข้าตัวแล้วครับผมเหมือนเหตุติดโรคอ่ะคุณดูครับเหมือนเหตุติดโรคเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาตั้งแล้วกันนะ ดูซิว่า damage เท่าไหร่นะครับผม damage 80,000เริ่มต้นแล้วหนึ่งนะคุณดูนี่ขนาดว่าหนึ่งนะหากว่า10แล้วก็ผมว่าเกือบล้าน อันนี้ไหมคุณดูครับอุ้ยมันมาพอดีครับผม lava chicken นะครับผมอันนี้ไม่ว่าคุณดูเดี๋ยวเราลองปลูกแล้วกันนะว่ามันจะได้สถานะใหม่หรือเปล่านะครับผมปั๊บเราทำการปลูกเป็นโทมาริโต้แล้วกันนะครับผมคุณดูดูซิว่ามันจะมาหรือเปล่าเอาล่ะโอเคขออนุญาตจ่ายเลย ฮึบ มาครับ คุณดูว่ามันจะออกกี่ต้นครับ มีต้นใหญ่ไหม What the shit ไม่มีเลยครับคุณดูครับมี frozen มาได้ไงเดี๋ยวก่อนนะ Frozen มาได้ไงสรุปเลยครับมีแต่ทองกับ frozen ครับอันอื่นไม่มีครับผมเดี๋ยวก่อนนอนเราเอาน้ำแข็งผสมกับสายฟ้านะครับผมคนดูที่เราได้มาต่อบิวนะซึ่งเวล6มัน 80,000 damage นะแต่ถ้าเกิดเพิ่มไป2กลายพันธุ์แล้วก็อาจจะโหดกว่านี้ก็ได้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยรอดูแล้วกันนะว่ามันจะเท่าไหร่ขออนุญาตไปนอนแป๊บเจอกันตอนเที่ยงนะครับผมเอาล่ะอีก2 นาทีก็ใกล้จะเที่ยงแล้วเองครับผมก็ดูซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ากลายพันธุ์ที่เราทำเมื่อคืนนั้นมันจะได้ประมาณไหนนะครับผมสีสวยหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะโหดไหมนั่นเองครับผมมันจะได้แล้วมั้งคนดูจะเข้าตัวแล้วไหม โอเคได้แล้วครับผมอุ้ย สีเขียวนีออนกับ frozen นะครับผมมีสายฟ้าด้วยเดี๋ยวทำการลองตั้งดูก็แล้วกัน ผมว่าเนี่ยสวยกว่าเพราะเป็นสายฟ้าใช่ไหม สวยกว่าครับผมไปเรียบร้อยโอ้ก็ 80,000 เท่ากันนี่หว่าก็ดูครับ 80,000 เท่ากันพอกันอันนี้เวล2งั้นถ้าเกิดเรายัดลูกอมไปก็น่าจะโหดขึ้นไหมครับระหว่างนั้นก็รอครับผมรอแอดมินมาแล้วก็ ทำการเสกผลเพิ่ม เราจะได้ซื้อเพิ่มนะครับผมคนดูแล้วก็ปลูกเพิ่มมาแดงโอ้มาแล้วครับผมเหมือนจะเริ่มมาแล้วอันนี้เอาล่ะ wake up ตื่นโอ้ดีเจใจมาแล้วครับ W มาครับเอาไปก่อนแล้วกันนะคนดูไม่ได้จัดสวนเลยเพราะว่ากะจะมาจัดปลูกนะครับผมไม่ได้จัดสวนเลยแต่คิดว่าน่าจะไหวไหม W ใช่ไหม double W โอเคแต่ตอนนี้อยากได้เมล็ดOP Stock มากกว่าแม้มีแต่พระอากาศแล้วก็ไม่รู้ก็ดูฮะสายฟงสายฟ้าฝนตกน้ำคงน้ำแข็งยังไม่มาเลยครับมันมาแต่Galactic Upside Down แล้วก็ rainbow อะไรพวกเนี้ยเขาดูเมื่อไหร่จะมาวะแต่อย่างน้อยก็มีเมล็ดเข้ามาให้เราซื้อนะครับผมรับเรื่อยๆนะ รับเรื่อยๆไป เอาละทีนี้ก็รอครับ รอให้มันจะเข้ามาคนดูครับไอ้ star fruit อยากได้เพิ่มนะครับผมคนดูเฮ้ยอะไรอ่ะ heat wave หรอสโคนมันอยู่ในนี้นี่คนดูครับมันไม่ได้อยู่ในลาวานี่แม่งคนเขียนวิกิแม่งมั่วครับคนดูแม่งเสีย tomato ฟรีเลย โอ้โหคนไทยหลอกกัน งั้นปลูกครับผมงั้นปลูกครับในวิกิใครแม่งเขียนว่าคนดูแม่งมั่วจัดอะเดี๋ยวเรามาทำการปลูกกันเลยนะครับผมและนี่คือหนึ่งในสภาพอากาศใหม่โอเคจัดไปครับ เราทำการปลูกแบบค้าๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเผื่อเอาไปผสมด้วยเลยฮะตอนแรกกะปลูกแค่ อย่างละสภาพอากาศเนาะแต่ผมคิดดูแล้วว่าปลูกค้าไว้จะได้เอาไปผสมนะครับผมถ้าเกิดติดนะมา ครับเอาล่ะ star fruit เรียบร้อยเดี๋ยวจะเก็บไว้ปลูกตอนสายฟ้ามาด้วยก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเรียบร้อยครับประมาณนี้เดี๋ยวเราทำการกด skip แล้วกันนะ มาดูซิว่าสครอสจะมาหรือเปล่าสโคเชตมันอ่านว่าไงไม่รู้นะครับผมติดไฟไหม้นะครับผมคนดูมาขอจ่ายแล้วกันอึ๊บ อุ้ยมีต้นใหญ่ด้วยวะโอ้โหเดี๋ยวก่อน star fruit ต้นใหญ่ <laughs> โอ้ติดเยอะเหมือนกันนะคนดูครับไฟไหม้มา เอาว่ะแต่ดีสุดก็น่าจะเป็นต้นใหญ่ไหมต้นใหญ่ไม่ติดอะไรนะครับผมแต่ว่าใหญ่มาก damage 200,000เริ่มต้นคือ200,000เวล1ครับคนดูคิดดูแล้วกันว่าหากเวล5เวล6แล้วก็ แสนล้านนะครับผมล้านแน่นอนอันนี้ก็เจอติดสถานะไฟไหม้นะครับผมอุ้ยล่า frozen มาไงวะแต่ไม่เป็นไรคนดูก็ดีผสมได้นะครับผมแต่ดีสุดชอบสุดก็ ต้นใหญ่ต้นแรกที่มันใหญ่ขนาดนี้ของเรานะครับผมคนดูโอ้โหใหญ่ครึ่งฟาร์ม โอ้เหมือนได้ ruby มาด้วยนะครับผม โอ้โหจัด ruby ต้นแรกของเรา damage 49,000เวล1ผสม <coughs> ได้ครับจัดไปครับเดี๋ยวไปผสมนะเงาว่ามาแล้วครับขออนุญาตซื้อครับเรียบร้อยเอาล่ะตอนนี้สายฟ้าเหมือนว่าจะมาอีกรอบนะครับผมขออนุญาตทำการปลูกแล้วกันเอาให้หมดแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ที่เราได้มาก็ปลูกหมดแล้วกันนะมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ mango mango ผสมมันแน่นอนผมบอกเลย โอ้โหเฮ้ ว่า ทีนี้ก็ใส่ต่อครับผมคนดูครับไอ้ผลที่เราเพิ่งซื้อเมื่อกี้บ้าเอ้ยเกือบปลูกแล้วคนดูฮะสต็อกมาพอดีนะครับผมจัดไปครับโอ้โหได้ปลูกเพิ่มด้วยแต่ว่า King Lemon กับ star fruit ไม่มาขายโอ้ยใจร้ายจังกูวะแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ปิดฉากก็ดีครับขอต้นใหญ่แล้วก็ติดกลายพันธุ์ได้ไหม ได้โปรดละ ขอต้นใหญ่ติดกลายพันธุ์จ่ายแล้วกันนะครับมาดูครับต้นใหญ่ไหมครับโอเคเหมือนจะมีใหญ่อยู่อุ้ย โอ้โหติดอยู่ประมาณไม่กี่อันแต่ frozen มาครับผมอุ้ย frozen mango มานี่ผสมได้ต่อครับ star fruit คล้ายๆกับนีออนนะคนดูฮะแต่วันนี้เราได้ ruby มาขาดแค่นีออนกับ fog ไหมครับผมติดหมอกเรายังไม่ได้นะครับผมนี่ King Lemon ติด frozen frozen ผสมพันธุ์ต่อได้ติดสายฟ้า ว่าไม่มี frog นะครับผม frog มันต้องหาจากไหนวะเขาดูใครที่รู้เขาไปแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้ครับผมขอให้ทุกคน enjoy นะแน่นอน enjoy อยู่แล้ววันนี้โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากนะที่มาช่วยฉันปั้นผลก็วันนี้เหนือความคาดหมายก็คือเจ้า star fruit ที่เป็นต้นใหญ่นะครับผมก็ดูครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ ruby มานะก็ดู ruby ต้นแรกของเรา เป็นต้น mango ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ